สวัสดีครับมาพบผมอิเล็กทรอนิกส์คนเมืองนะครับ วันนี้จะพามาดู บี เอ็ม เอส ตัวเล็กนะครับ ราคา หกสิบ บาทนะครับ แบตเตอรี่เน่าๆนะครับ เป็นแบต สิบห้าแอมป์นะครับ ตัวนี้ สิบห้า แอมป์ ครับ อินเวอร์เตอร์เก่าๆเน่าๆนะครับ คือตอนนี้เราใช้ลูกหมูเนี่ยนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ มีมือเดียวนะครับ หมุนแล้วนะครับ นี่นะครับ จะลองเจียนะครับ จะปาดนี่ทิ้งนะครับแผลแน่เลย ผ่าได้แล้วนะครับ ใช้งานจริงได้นะครับ นี่นะครับ งบถูกๆนะครับ ใครอยากลองเล่นนะครับ หาแบตมือสองแบตลิเธียมนะครับ บี เอ็ม เอส สักตัวหนึ่งนะครับผม อ่า อินเวอร์เตอร์ตัวหนึ่ง แค่นี้ก็ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าลูกหมูได้แล้วนะครับ อันนี้มัน อยู่ที่ แปดร้อยวัตต์นะครับ นี่นะครับ แปดร้อยวัตต์ แบตลิเธียมนี่ก็คือมีกำลังนะครับ ถ้าแบตมันไม่มีกำลังมันจะเจียไม่ได้ มันจะตัดนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ